ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มาลงปลาทางหนองคายครับพี่น้องครับผม แถวทางบ้านโคกป่าฝางเนาะครับเนาะ ขนาดบ่อก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องบ่อบ่ใหญ่ครับพี่น้อง บ่อน้อยๆครับ ของทีมงานครับมื้อนี้ลงกันแค่4คนนะครับพี่น้อง ครับมารอลุ้นกันกันแล้วกันครับปลาในปลาลายครับพี่น้อง อากาศ ก็ครึมๆเนาะครับพี่น้องมื้อนี้ครับ คันภาพมืดภาพบ่แจ้งก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับพี่น้อง เอา10ว่าซั่นละโยกรถบัด <laughs> บ่มีนับถอยหลังนะบัดครับเอาเริ่มแล้วครับพี่น้องเอาลุ้นกันครับผม โอ้ครับแสดงอยู่สุดฟังครับพี่น้อง สายยาหน่อย100 โลครับพี่น้อง โอ้แม่นหยังปลาเค็งบ่น่ะ <laughs> ปลาเค็ง3ตัวครับพี่น้อง อุ้ยไปเค็งกับพันตาสะดุ้ง เอาปลาไปใส่เบิดเนี่ยอยู่ข้างฟังเบิดบ่ปังยกลอยๆได้บัด ทีมงานปลาตาบอดครับพี่น้อง เอาตนตั้งระบาด <laughs> สายฟังครับ โอ้ครับพี่น้องปลาอยู่ฟังนี้เนาะครับเนี่ย ปาดผุนครับ โอ้ปลาคอบัน <laughs> มาครับพี่น้องปลาคอบันครับ อย่าฆ่าตั้งหัวเด้อป่าเด้อ อู้ยพูดนะพูดนะอู้เบิ่งครับพี่น้อง อู้กระโหกกับเขาครับผม ปาดพูดนะอยู่บ่อยู่ครับเอาลุ้นกันครับผมดอกเนี่ย <laughs> อย่าเป่าสัน เอาละบาดครับพี่น้อง เพิ่นว่าคนดีป่าบ่เขาครับมีแต่ผีบ้าครับหมานป่าครับพี่น้องทีมงานนี่ <laughs> โอ้บักคอแง่ครับพี่น้อง โอ้กระโห้นี่ครับเรียบร้อยครับ อู้ยเบิ่งครับพี่น้อง
ข้างาม่วงเอาไปได้ดอกข้างาม่วง
พูดนะข้างหลังกับเขาครับพี่น้อง <laughs> มานอยู่ผู้เดียวบ่เนี่ยมื้อเนี่ย
ปลาอยู่กับสาสิมันที่สองคนบ่
<laughs>
สิได้มาสองคนที่ต่อไปนี่ แอบมาสิได้ล่าเลยที่แอบ ให้ดังกับหน่อยมาสองคนโลด โอ้ยนายเต้น นายก็เต้นเป็น
อู้ป่ายังนะครับไพ่หัวสะดุ้งเลย บาดปลาเค็งแหม่ <laughs> แม่ละแสนพุ่นตัวเนี่ย
รับไปแล้ว หัวโตไปแล้ว เพลงหลายบ่
ครับ โอ้โหครับพี่น้อง
มาเด้อปูเอ้ยมีแต่ปูตัวใหญ่ๆเด้อปล่อยมา
<laughs>
ให้คนเหลียวใจ ผู้เพิ่นก็อยากลงน้ำเฮา
พี่น้องเห็นปลาปะครับเนี่ยลอยโล่งๆอยู่ในเหือนครับพี่น้องพุ่นน่ะ
เออทายเอาคุณให้ได้เนาะ ก่อนเลย นี่ปะ
เออครับพี่น้อง โอ้พุ่นครับ โอ้พุ่นครับปลานิ่นตัวงามครับพี่น้อง
มันอย่างน้ำมันเลิก
อุ้ย <laughs> บาท3บาท4ครับพี่น้อง
แต่ว่าให้ปลาพ่อโตไม่ได้
อู้ยยังล่ะยังล่ะ ของแง่พี่น้องกระโห้ครับผม <laughs> อยู่บ่อยู่ครับ เรียบร้อยครับผมน้ำหนักน่าจะอยู่โลกว่านี่ครับพี่น้อง ดูครับพี่น้อง ปาด เห็นสีป่ะครับพี่น้องสมๆแวบๆบางอย่างเนี่ย ในท้องครับพี่น้อง
ไปก็ไปสิ
อันนี้ทีมงานป่าตาบอดครับพี่น้องขั้นตาดีบ่เขาเด้อเนี่ย นี่ตาบอดนะครับส่วนใหญ่ <laughs> นี่แต่ป่าตาบอดส่วนใหญ่ นะครับพี่น้องโอ้เรียบร้อยครับผมไปในท้องครับ
ป่าร้อยคนว่าด่ะ
สะพ่อเขาสะดุ้งมันตาบอด ตาดีมันมาสิเขา
ตาดีก็บ่เขาละ
สะพ่อมันนอนอยู่ที่ จะมันตายบ่ตายที่บ่
ไม่ยังเราไป
<laughs> อุ้ยดอกแม่ ปลาคอได้อีกแล้ว <laughs> เรียกปลาคออีกแล้วพี่น้อง <laughs> เข้าของกันเนี่ย เรียบร้อยเอาเนี้ยปลาเค็งอ่ะนะเมียละแสนน่ะ
แม่ละ200,000
<laughs> โอ้มันครับพี่น้อง เอาโยมโยมโยมมันสิออกบ่เนี่ย <laughs> มันก็ขึ้นหัวบ่แวบบ่แวบดีได้อยู่ในเหอะใหม่
ล้มบ่
บางบ่อก็มีบ่บัด <laughs> สลิดครับพี่น้อง เอาเราบ่ออกอีหลีเลยเนาะ เอาหมุนกลับไปลองเบิ่งดู <laughs>
เอาถุงนะ
สุมถิ่มเลยบ่
เอาถุงไฟเลย
มันตาบอดมันบ่ติง ปลาอย่างน้อพี่น้องมัน โอ้กระโหครับพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่เด้อครับผม กระโหน้อย สงสัยตาบอดมั้งตัวนี้ครับ จับง่ายๆทีมงานหุ่น ทีมงานป่าตาบอดครับพี่น้อง โอ้ป่ายังครับพี่น้อง โอ้โหโอ้โหกระโหมากแล้วพี่น้องโอ้คู่หนึ่งมาน่ะ เอาละบันอยู่บ่อยู่ครับได้ตัวครับ เอาแล้วเอา โอ้มาเป็นหมูเลยครับ อุ้ยสามตัวบุญตัวเนี่ย มันแมนสามหรือสี่บุญเหรอ <laughs> โอ้โหยังไงครับพี่น้อง ตัวละโลครับกับบ่ใหญ่คักหรอกครับพี่น้อง สามตัวครับ <laughs> โดดไปที <laughs> เรียบร้อยครับผม โอ้ครับพี่น้องปลาไงครับผมโอ้ ทีมงานปลาตาบอดครับผม เรียบร้อยครับผม ท่านปลาตาดีบ่ได้หรอครับคนผู้นี้ นี่ละปลาตาบอดครับ <laughs> หืมโอ้เดี๋ยวกระโหมากครับพี่น้อง ปลาบ่อนี่บ่ค่อย โดดค่อยเต้นเลย ร้อยครับผม ตัวละโลเนี่ยครับพี่น้องโอ้โห ครับเบิ่งครับพี่น้อง เพิ่นมาเอาเข่งขึ้นน้ำมาซื้อนะครับ
อันนี้หนึ่งเจ้าครับ
อันนี้หนึ่งเจ้ามีสองเข่งนะครับพี่น้อง
นี่หนึ่งแข้ง
อีกเข่งหนึ่งครับผม เนาะ
เข่งนี้ไม่ค่อยมีกันไหน
เข่งที่สองครับ เสียบเครื่องเข่ง อันนั้นของอีกเจ้าหนึ่งครับพี่น้องผม อุบาท เกือบเต็ม ส่วนของอีกเจ้าหนึ่งอยู่พุ่นนะครับพี่น้องอยู่ในกระช่างครับเพื่อนเน้นปลาเป็น ก็สิประมาณนี้เนาะครับ อันซ่อนตะเข่งนี้ได้พี่น้องแน่นอันตัน ครับของทีมงานปลาตาบอดครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับ ขาวนะครับพี่น้องเนาะ ครับผม เจอกันอีพีหน้าครับผมสวัสดีครับ